นมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพยิ่ง สวัสดีครับ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันเวียทั่วโลกและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DMC ไกด์ กับผมวินิตพันธ์วิริยรัตน์ผู้ดำเนินรายการนะครับ ก็ต้องบอกว่ากฐิน ทุกวัดทุกปีก็จะได้แค่ครั้งเดียว และก็เป็นบุญใหญ่ด้วยสำหรับกฐินวัดพระธรรมกายก็เช่นเดียวนะครับ ทุกปีนั้นมีความสำคัญ ต่อการเผยแผ่พระศาสนาอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของกฐิน เพราะว่า เวลาที่เราจะทอดนั้นนับถอยหลังใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆนะครับ เราได้รับความเมตตาจาก ท่านพระอาจารย์ พระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโค ผู้อำนวยการ สำนักการมิตรสากลกราบนมัสการครับ
เจริญพรหัวหน้าชั้นและก็ผู้ฟังผู้ชม
ครับต้อง
ดี เอ็ม ซี ทั่วโลก
ครับผมก็ต้องบอกว่านับถอยหลังใกล้กันไปเรื่อยๆครับสำหรับกฐินวัดพระธรรมกายนะครับสำคัญอย่างไรครับกฐินของวัดพระธรรมกายครับผม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเทศกาลกฐินจริงๆของเรานี่ ก็เหมือนกับเป็นการได้สะสมเสบียงให้แก่พระศาสนา
ครับผม
ในการทำงานในทุกๆทุกๆด้าน
ครับ ครับผม
ไม่ว่าเป็นการก่อสร้างคือทั้งระดมทุนระดมธรรมเนี่ยใช้ จากโครงการกฐินนี่แหละ ในแง่ของญาติโยมก็เป็นโอกาสที่ญาติโยมจะได้ทำบุญใหญ่
ครับผม
เพราะบุญใหญ่นี่นะในโลกมันหายาก
ครับ
บุญนี่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมนุษย์ทุกเรื่อง ไม่ว่ามนุษย์จะครอบครองลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน
ครับ
หรืออะไรก็ตามเนี่ยขึ้นกับบุญในตัว
ครับ
ถ้ามีบุญก็ครอบครองทุกสิ่ง และโอกาสที่เราจะสะสมบุญได้เจ้าเฉพาะกายมนุษย์เท่านั้นเอง
ครับผม
ในบรรดาสิบเอ็ดภูมิเนี่ยภูมิที่สะสมบุญนั่นคือภูมิมนุษย์ นะและโอกาสโชคดีก็คือว่าเรามีโอกาสได้ทำบุญใหญ่คือกฐิน
ครับผม
นั่นแหละและกฐินนี่ถือว่าเนี่ยในวัดพระธรรมกายนี่นะกฐินนี่เป็นโอกาสที่เราได้ สร้างอาคารหลักๆสำเร็จมาโดยตามลำดับ
ครับผม ครับ
บุญกฐินนี่เป็นบุญที่มีพลังพิเศษ นั่นแหละสมัยก่อนก็จะมักเรียกว่ากฐินคุณยาย
ครับผม
นั่นแหละเรียกว่าพระเดชหลวงพ่อยกย่องให้ครูบาอาจารย์เป็นประธานก่อน เนี่ยตั้งแต่กฐินคุณยายเราซื้อแผ่นดินสองพันไร่ครบมาเรียบร้อยดีแล้วเนี่ย
ครับ
ห่างได้สองพันไร่มา เราก็มาสร้างสิ่งต่อต่อต่อกันมาเรื่อยๆเลย
ครับผม
ซึ่งอาคารหลักก็มีตั้งแต่ที่เราเริ่มสร้างตั้งแต่ในวัดก็ดีวัดพระธรรมกายได้สร้างโบสถ์
ครับ
ทั้งมาอยู่นอกวัดก็ได้สร้างตั้งแต่อาคาร อาคารหลักๆแต่มหาธรรมกายเจดีย์
ครับผม
มหาวิหารหลวงปู่ของเรา
ครับผม
สภาธรรมกายสากล รวมทั้งห้องแก้วสารพัดนึก
ครับ
แล้วก็ล่าสุดอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายเนี่ย จริงๆทุกปีนี่นะสังเกตไหมว่าเราจะพุ่งไปที่ ประเด็นประเด็นประเด็นหลัก
อาคารหลักๆเลยเจาะจงไปเลย
อ่าใช่ เพราะเป็นหัวใจซึ่งว่าว่าอาคารหลังนี้ต้องใช้กำลังบุญมหาศาลกำลังทุนมหาศาล
ครับผม
คือต้องทุ่มเป็นอย่างๆแต่ว่าเนี่ยก็น่าชื่นชม ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกรุ่นทุกสมัย ที่เราสู้กันมาเนี่ยแหละค
สาธุ ครับผืม
อทำให้เดี๋ยวนี้ศูนย์กลางในการรองรับญาติโยมนี่เป็นเรือนแสนเรือนล้านเนี่ยเราทำได้แล้ว
ครับผม
คือในการที่จะพูดง่ายๆรองรับญาติโยมเนี่ยแหละหรือเพื่อเผยแผ่ธรรมะนี่แหละจะการบวชพระก็ดีบวชวสกาแก้วก็ดีหรือวีสตานี่นะ
ครับ ครับ
คือสถานที่ของศูนย์กลางนี่ค่อนข้างนี่จะลงตัวแล้ว
ครับผม
นั่นแหละ อาคารหลักๆก็ถือว่าค่อนข้างจะลงตัว
แปลว่าทุกปีที่ผ่านมาเราก็จะเจาะจงไปเลยว่าทำอะไรอะไรแต่ว่าช่วงหลังนี้ พระเดชคุณพ่อท่านก็มอบหมายบุญว่ากฐินนี้สร้างทุกสิ่ง
อ่าใช่
คำว่าสร้างทุกสิ่งนะครับคือสร้างอะไรครับในช่วงเวลานี้ครับผม
เนื่องจากว่าอาคารหลักเนี่ยมันเสร็จจริงแต่ว่าการรอยต่อเพื่อให้ระบบมันสมบูรณ์จำเป็นต้องมีอาคารเสริม
ครับผม ครับ
และเพื่อสอดคล้องกับงานในอนาคตด้วย
ครับ
จุดหนึ่งที่สำคัญมากก็คือที่ต้องเร่งสุดร่างสร้างด่วนก็คือที่พักของบุคลากรภายใน
ครับผม
จริงๆเนื่องจากว่าที่เราสามารถขยายงานไปทั้งสาขาในประเทศต่างประเทศก็ดีเพราะว่า เรามีบุคลากรภายในที่อุทิศตนทุ่มเทชีวิต
ครับผม
แล้วก็น่าดีใจว่ายุคเริ่มต้นจากมาสิบกว่าคนกระทั่งเดี๋ยวนี้เช่นเช่นจำนวนพระเนี่ยแรกๆก็มีสิบกว่าองค์
ครับ
กระทั่งมาเป็นร้อยกระทั่งมาเป็นพันกระทั่งณปีนี้ก็คือหลายพันองค์
ครับผม
นั่นแหละน่าดีใจว่าเดี๋ยวนี้มีบุคคลที่กล้าอุทิศตนมาเนี่ยมาเป็นแถวหน้าของพระศาสนา
ครับ
ฝ่ายหญิงก็เหมือนกันเนี่ยบุคลากรก็เพิ่มขึ้น และถึงว่าฝ่ายหญิงก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันกับการขยายงาน
ครับผม
มีงานหลายๆอย่างซึ่งพระก็ทำไม่ได้สะดวก
ใช่แล้วครับ
สามเณรก็ได้ไม่ได้สะดวกเช่นการเป็นพิธีกรก็ดี
ครับ
หรือการที่จะดูแลประสานงานกับทางองค์กรต่างๆ
ครับ
หรืองานที่เกี่ยวประสานงานกับเจ้าภาพ
ครับผม
เนี่ยสังเกตไหมว่าที่วัดเรานี่ทำงานสมบูรณ์ครบเครื่องเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องมีเนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้ง
ครับ
วาสกเวสิกาด้วย
ครับ
แต่ปริมาณวาสิกาเนี่ยเพิ่มขึ้นมามากขึ้นมาเรื่อย
จนไม่มีที่จะรองรับแล้ว
ๆใช่
ครับ
ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเตรียมรองรับให้จุดนี้ให้มั่นคงเนี่ยเพราะงานข้างหน้านี่เรามีเป้าหมายคือจะขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนคือนี่ที่พักของสมาชิกภายใน
ครับ
สิ่งนี้ขาดทั้งของพระ ขาดทั้งของฝ่ายหญิงส่วนวาสกนี่จากว่าปริมาณค่อนข้างจะลงตัว
ค่อนข้างจะไม่ขึ้นไม่ลงมาก
ใช่ใช่
นะครับก็มีที่พักอยู่พอสมควรครับ
แล้วก็มีตึกเฉพาะที่หลวงพ่อนั้นก็มอบให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผมครับ
ที่กัดขาดก็คือของพระ
ครับ
อ่าแล้วก็ของฝ่ายหญิง
ครับ
งั้นกฐินปีนี้คือน่าดีใจว่าเนี่ย เราได้มาสร้างที่พัก นั่นแหละ สร้างที่พักเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข
ครับผม
หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขของเราเนี่ยอ่ะ
ครับ
สร้างที่พักให้สมาชิกเขามีกำลังใจเนี่ยอันนี้ก็เป็นบุญใหญ่
ครับผม ครับ
สิ่งหนึ่ง
อืม
อีกสิ่งหนึ่งที่ไอ้ทุกสิ่งมันคือมันมีหลายๆสิ่ง
ครับ
นอกจากที่พักพระที่พักคนแล้วที่จำเป็นมากคือที่พักรถ
โอ้โหตอนนี้จลาจลแล้วครับรถนะครับในแต่ละอาทิตย์ต้นเดือนนะครับ
ใช่ นั่นแหละ โอ้เรียกว่าอย่างนี้ต้นเดือนนี่มากันค่อนข้างจะ ถ้าใช้เวลาไม่ดีนี่นะมาสายทุกคน
ก็คือถ้าวางแผนไม่ดีไม่ทันพิธีกรรม
อ่าใช่ใช่
เพราะรถเยอะมาก นะครับ
อันนี้คือนอกแผนเพราะเราก็นึกไม่ถึงว่าลูกหลวงพ่อเดี๋ยวนี้เองเนี่ยเอาฐานะเขาดีขึ้นแสดงว่าบุญมีจริง
ครับผม ครับผม ครับผม
สิ่งที่เขาได้ทุ่มเทเนี่ยนะทำบุญกับทุกงานทุกงานไม่น่าเชื่อ
อืม
แต่เดิมมาคิดอ่าไอ้ที่จอดรถเราที่ทางชั้นหนึ่งสภา
ก็เหลือเฟือ
กับด้านนอกนี่ก็น่าจะเพียงพอแล้ว
ครับผม
แต่ปรากฏไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เองลูกหลวงพ่อทุกคนเนี่ยเป็นเศรษฐีหมดแล้ว
ครับ
พูดง่ายๆถ้าใครอยากจะดูงานมอเตอร์โชว์นี่จริงๆนะ ไม่ต้องไปดูที่เมืองทอง
มา
ให้มาต้นเดือนนี่นะจะเห็นเลยว่า
ครับผม อืม
น่าอัศจรรย์
ครับผม
แต่ก็ส่งผลคือทำให้ที่จอดรถมันไม่พอ
ครับผม
นี่ขนาดปีนี้นะ
ครับ
แล้วมองดูว่าถ้าเกิดลูกหลวงพ่อทุ่มบุญมันจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจึงมีความจำเป็นต้องสร้างอาคารจอดรถขึ้นมา
ครับผม ครับ
ซึ่งในทางก่อสร้างก็เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าสมบูรณ์แบบนี้ต้องสร้างแปดอาคาร
แปดอาคารครับ
แปดอาคารก็จุได้เนี่ยอาคารละ สองพันห้าร้อย คัน
ก็ประมาณสองหมื่น
อ่า ก็ สองหมื่น กว่าคัน
ครับผม
คือสามารถจอดได้เป็นอาคารเนี่ยตึกสูงแปดชั้น
ถ้าเต็มรูปแบบนะครับ
ถ้าเต็มรูปแบบใช่ก็คือว่าถ้าเราสร้างครบสมบูรณ์หมดก็จะมีที่จอดรถ
ครับผม
ตรงส่วนอาคารเนี่ยจอดได้ สองหมื่น คันอย่างปลอดภัย
อืม ครับผม
นั่นแหละแต่ว่ากฐินปีนี้ก็จะ
แต่ต้อง
สร้างสักสองหลังก่อน
ประเดิมก่อนครับ
ใช่ก็คือขึ้นกับว่าปัจจัยของญาติโยม
ครับผม
อ่าถ้ามีมากเราก็ทยอยสร้างไปเรื่อยๆ
ครับผม
แต่เป็นเป็นจุดที่ว่ามีความจำเป็น
ครับผม
รวมทั้งอาคารจอดรถด้านนอกเห็นไหมว่ารถบัส
รถบัสด้วยครับผม
จริงๆก็เงินกฐินที่ผ่านมาเห็นว่าเวลาเรามีวีสตาร์ก็ดีเนี่ยแหละเดี๋ยวนี้เองรถบัสที่จำนวนก็ มาวัดเรานี่นะถ้าเกิดคนมาเป็นล้านนี่นะ
อืม
อย่างน้อยๆรถรถบัสก็ต้องเกือบสองหมื่นคันรวมๆพูดง่ายๆเราต้องยกหมอชิดมาที่วัดพระธรรมกายนั่น
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเอารถบัสมาจอดในวัดเองก็จะไม่มีที่นั่งก็จะมีความจำเป็น
อืม
นะมีอยู่ปีหนึ่งกฐินเราจำได้ว่ากฐินสร้างซื้อที่จอดรถคงจำได้ไหม
ใช่สองห้าสี่แปดครับผม
นั่นแหละ ใช่พอเราซื้อที่จอดรถเสร็จไหมเราก็ต้องขยายที่จอดรถกันไปทุกทิศเลยเนี่ยแหละ
ครับผม
แล้วนอกจากสร้างที่จอดรถแล้วเนี่ย สิ่งที่มีความจำเป็นก็คือ นอกจากอาคารจอดรถแล้วเนี่ยก็คือ การระบายรถ
อืม คือของเราจะไม่เหมือน ที่อื่นๆมาพร้อมกันแล้วก็ออกพร้อมกัน
อ่าใช่เนี่ยจุดที่ยาก
อันนี้คือนี่คือจุดที่ สำคัญมากเลยครับในการเข้าออกของรถนะครับ แปลว่าถนนหนทางก็ต้องเพิ่มขึ้นครับ
ใช่ซึ่งหมายก็จำได้ว่าแม้ทางออกเรามีแค่คลองหลวง
ครับผม
กับถนนสีขาวแค่นั้นเองเพราะ
สองทางหลักเอง
เพราะฉะนั้นบางครั้งนี่นะรถติดยาวเหยียดเลย สามสี่ ชั่วโมงออกจะออกจากวัดพระธรรมกายได้
ครับผม ครับผม
มันจึงมีความจำเป็นเนี่ยที่พวกเราได้ทุ่มเทไหมได้ซื้อที่จอดรถที่จอดรถจริงๆมันถึงมาถึงถนนทั้งหมดด้วย
ครับผม
ถนนโดยรอบเจดีย์นี่เรามีความยาวเนี่ยถนนประมาณสิบสองกิโลครึ่ง
สิบสองกิโล
ที่เราต้องทำ
ครับผม
นั่นแหละแล้วก็ จะทำถนนอย่างดีคอนกรีต
ครับ
อย่างดีมากๆเลย
ครับ
คอนกรีตนี่นะ สามารถรับน้ำหนักรถได้ยี่สิบห้าตัน
โอ
เมื่อสิบล้อมาวิ่งเรานี่นะรถถนนเราไม่พัง
้ ครับผม
คอนกรีตอย่างดีมีความกว้างยี่สิบสองเมตร
ครับผม
นั่นแหละเฉพาะถนนรอบธรรมกายเจดีย์ถ้าคิดตารางเมตรทั้งหมด สองแสนกว่าตารางเมตร
โอ้โห
นี่เฉพาะถนนนะ
ครับผม
และยังไม่ต้องอาศัยถนนที่เชื่อมไปทางออกอีกทางด้านของสามก็ดี
มอเตอร์เวย์ก็ดี
ของสี่ก็ดีเนี่ยเราจะมี
ครับ อืม
สร้างที่จอดรถแล้วก็มีถนนตัดออกไปด้านนอก
ครับผม
รวมทั้งสร้างสะพานข้ามคลองสาม
โอ้
ข้ามคลองสี่ด้วยอย่างเงี้ย
ต้องข้าม
อ่าใช่เพื่ออย่างนั้นก็ตามนี่เราต้องมีทางระบายเนี่ยออกไปสู่ถนนวงแหวนรอบนอกเลย
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็ไปได้แล้ว
ครับผม
นั่นแหละก็ให้เรารู้ว่าเงินที่เราเห็นไหมกฐินนี่เห็นไหม
อืม
นอกจากสร้างที่พักที่จอดรถแล้วเนี่ยเรายังมีส่วน สร้างสะพานสร้างถนนอีก
ครับผม
ก็จะส่งผลให้เงินท่านเองเนี่ยราบรื่น
สา
ไม่มีอะไรติดขัด
สาธุ
อันนี้เห็นว่ามันจะมีรวมๆและมีอีกสิ่งนี้ที่จำเป็นมากจริงๆอ่ะคืออาจจะไม่เห็นกันก็คือที่ปฏิบัติธรรม
อืม ซึ่งเป็นหลักเป็นหัวใจของเราเลยนะครับ
อ่าใช่
เรื่องการปฏิบัติธรรมนะครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็มองไม่ออกว่าเขานึกว่าวัดพระธรรมกายสร้างแต่สิ่งก่อสร้างใหญ่โตจริงๆหารู้ไม่เนี่ย
ครับผม ครับ
สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากมนุษย์ผู้มีกำลังใจสูงส่ง
ครับ
เพราะการสร้างบารมีเนี่ยแหละซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยพระเดชหลวงพ่อจะไปปลูกฝังเนี่ย ที่สมัยก่อนก็จับลูกๆมาปฏิบัติธรรม
ก็ไปที่เชียงใหม่นะครับ
ไปเชียงใหม่ตั้งแต่ยุคตอนสุเทพแหละ
ครับผม
แล้วตอนหลังเราก็มีที่ของเราเองที่ปนวัดยังสวยมากๆทั้งปีที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาก็ได้ที่ที่เขาใหญ่
ครับ ซึ่งจะใกล้มาอีกหน่อยนึงครับผม
อ่าใช่ เขาใหญ่ในการเดินทางนี่ค่อนข้างสะดวกสบายเนี่ยก็เป็นจะเป็นแหล่งใหญ่ที่สุด
ครับ
อย่างพนาว่าเรานั่งได้สักห้าร้อยคนก็เต็มแล้ว
ครับ
หรือที่ภูเรือเนี่ยที่เป็นอีกไซส์หนึ่งก็ประมาณสองร้อยคน
แค่นั้นก็เต็มแล้วครับ
ใช่แต่ว่าเขาใหญ่นี่เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างเดินทางสะดวก
ครับผม
แล้วก็โอกาสพัฒนาแล้วคนจะเดินทางไปกลับสะดวกเป็นที่นิยม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแต่เดิมเองเขาใหญ่เราสร้างเฟสแรกเสร็จไปแล้วสองร้อย
สองร้อยคนครับ
ใช่ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอกำลังสร้างเฟสสองแล้วเฟสสามต่อ
ครับ อืม
ถ้าสมมุติว่าเราสร้างเสร็จสมบูรณ์ที่เขาใหญ่ก็จะสามารถรองรับคนนั่งธรรมะได้พร้อมกัน สองพัน คน
โอ้โห
เนี่ยเพราะฉะนั้นเองใครที่อยากจะเอาบุญปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละนะ
ครับผมอืม
นะก็คือจะได้เข้าถึงธรรมะอย่างสะดวกสบายเนี่ยนะ
ครับผม
นี่แหละบุญอันนี้เราก็จะได้สร้าง
อืมแปลว่าการสร้างที่ปฏิบัติธรรมณเวลานี้ก็มีความจำเป็นแล้วก็เป็นหลักด้วยเพราะหลายคน บางทีเมาธรรมกายนี่อาจจะยัง ไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่
อ่าถูกต้อง
ถ้ามีโอกาสไปหลับตาสามวันห้าวันเจ็ดวันก็จะมีผลต่อการ สั่งสมบุญของเขา
อ่าใช่
ครับผม
ทำให้เขาได้เข้าใจเป้าหมายแห่งการเกิดที่แท้จริง
ครับ
และการสร้างบุญสร้างบารมี
ครับ
เห็นไหมจะนี่คือจุดที่แตกต่าง
อืม
จะเห็นว่าเออที่อื่นวัดอื่นเอ๊ะทำไมวัดพระธรรมกายสร้างคนยังไงก็นี่แหละ
ครับ
จริงๆเนี่ยความเข้มแข็งความเข้าใจเนี่ยส่วนใหญ่ต้องไป ปฏิบัติธรรมด้านนอกก่อน
ครับผม
พอได้มาอยู่กับหมู่คณะได้นั่งสามวันมั่งห้าวันมั่งเจ็ดมั่งมั่ง
ครับ
พอเขาได้มาเจอหมู่คณะที่งดงามโอ้โหนึกไม่ถึงเนี่ยโอ้โหคนที่เขามีศีลมีธรรมหน้าตาโง่เฮงดีๆทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับผม
แต่ก่อนนึกว่าประเภทคนนั่งสมาธิมีปัญหา
ครับ
ถึงไม่ใช่
<laughs> ใช่ครับ
นี่ไม่ใช่เลยไปดูเนี่ยที่เรานั่งกันโอ้ล้วนแต่มีปัญญาและมีกำลังสมบัติทุกอย่างเลย
ครับ ครับผม
แสดงว่านั่งสมาธิมันดีอย่างนี้ไง
ครับผม อืม
แต่ที่เขาชอบไปเพราะที่เรา perfect
ครับ
สัปปายะสี่ไง
ครับผม
คือว่าไงภัยก็ชมหมดอ่ะที่พักดีอาหารดีทุกอย่างพร้อมหมดนี่นะ
อืม ครับผม
ก็เป็นการพลิกโฉมสมัยก่อนการปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เขานึกว่า นั่งในกรด
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ต้องเข้าป่า
เข้าป่าบ้างอยู่ใกล้ป่าช้าบ้างก็แล้วแต่
ครับผม ครับผม
ต้องลำบากลำบากแต่ไม่ใช่
ครับ อืม
แต่เพราะว่าเนี่ยต้องการจะสอนให้เขาเป็นแมสสิ่งจึงต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับผม
อันเขาใหญ่นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ค่อนข้างจะทำเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดในบรรดาสามไซส์
ใช่ครับ
เพราะการเดินทางสะดวกสองชั่วโมงถึง
ครับผม ครับผม
และที่เราได้มาเรียบร้อยแล้ว
ได้ที่แล้วเดี๋ยวในการก่อสร้างให้สมบูรณ์
ใช่
ครับ
ก็ก็คือนี่งั้นช่วงนี้จริงๆกฐินเนี่ยมันก็เป็นการที่จะปูฐาน
ครับผม
เนี่ยพูดในงานแต่ละปีต่อๆกันไปเนี่ยถ้าเรามีกำลังทรัพย์เนี่ยที่ญาติโยมได้ทุ่มเทมาได้จำนวนปริมาณ
ครับ
มาก แล้วก็สร้างตามเฟสต่างๆให้สมบูรณ์แบบ
ครับผม
แต่ปีนี้ก็จะเริ่มต้นก่อนในแต่ละจุด
ครับผม
ไม่ว่าว่าที่ที่พักสงฆ์ก็ดี ที่พักสงฆ์จริงๆต้องขอรายงานนิดหนึ่งว่าช่วงนี้เองเนี่ยนะกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
ครับ
เนื่องจากว่าเนี่ยนะบริเวณที่จะสร้างที่พักสงฆ์ใหม่นี่ หรืออาคารพระผู้ปรับมาเนี่ยก็มีหน่วยงานและหน่วยงานใช้อยู่
ครับ
ต้องพยายามเนี่ยทยอยออก
ต้องเคลียร์พื้นที่
เมื่อ ใช่เมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะถึงตอกเสาได้
ครับ ครับผม
แต่อาคารของฝ่ายหญิงหรืออาคารหนึ่งไม่มีสองเนื่องจากว่าพื้นที่เคลียร์
จะได้
ได้เรียบร้อยไปแล้ว
ครับผม
ซึ่งเราก็มีโอกาสได้ตอกเสาต้นแรกเมื่อเสาต้นเดือนเอออาทิตย์ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ครับผม
นั่นแหละก็คือเนี่ยคือเขตของฝ่ายหญิงเนี่ย
ครับผม
พื้นที่เคลียร์เรียบร้อย
อืม
นั่นแหละ ส่วนอาคารจอดรถนี่เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อาคารจอดรถนี่กำลังตอกเสา
ครับ
นะก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม
กำลังจะขึ้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ครับผม
ส่วนเขาใหญ่ก็คือค่อนข้างจะสมบูรณ์กำลังทำยำเฟสต่างๆให้สมบูรณ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อย
คือจริงๆเขาใหญ่นี้ทำไปใช้ไปอยู่
ๆอ่าใช่อย่างนั้นเอง
ณเวลานี้ นะครับทีนี้
ถนนก็เหมือนกันก็
ทำไปใช้ไป
ต่อ อ่าจุดไหนที่ยังไม่ไม่ครบสิบสองกิโลแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเห็นไหม
ครับผม ครับผมใช่
เราจะเห็นว่าถ้าเกิดทางด้านใกล้ๆทางคลองสองนี่ถนนเสร็จแล้ว
ครับ ครับผม
แต่ฝั่งติดทางด้านไอ้ของคลองแอร์นี่เนี่ย
อืม
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับผม
ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยแหละเราก็จะทำไปเรื่อยๆอันนี้คือโดยภาพรวมๆนี่ทุกสิ่งที่
ครับผม ก็ที่พักพระที่พักคนที่พักรถ ถนนหนทางที่พักปฏิบัติธรรมนี่จะมองก็เป็นเรื่องของอาคาร
อ่าใช่
แต่จริงๆยังมีเรื่องของการสร้างพระสร้างคนไปด้วยครับ
ใช่ใช่
โครงการต่างๆนี่ครับ
ก็เลยอยากญาติโยมให้ดีใจว่ากฐินปีนี้นอกจากจะสร้างอาคาร
ครับ
หลักๆหลายๆอย่างแล้วนี่นะ
ครับผม
เรายังเป็นกองทุนในการเผยแพร่ธรรมะเช่นกองทุนบวชพระ
ครับผม
สังเกตมา สามสี่ ปีนี้ที่มีจำนวนพระภิกษุเพิ่มขึ้นเนี่ยก็โครงการไอ้บวชแสนรูป
ครับ ครับ
อันนี้แหละ ที่มาบวชกันเยอะขึ้นเขาไม่มีตอนท้ายอ่ะ
มอตโต้
ที่บอกว่าบวชฟรี
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
เออนั่นแหละนั่นแหละคือสำคัญไอ้ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนี่แหละแต่ว่าอันนี้พระเดชหลวงพ่อต้องเป็นประธาน
<laughs> ครับผม ครับผม
ก็นี่แหละก็เอามาจากที่พวกเราจะทุ่มเทกันมานี่
ครับอืม
นะนี่ก็เป็นจุดที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าเราช้ากว่านี้เนี่ย จะเป็นอันตรายกับพระศาสนา
ครับผม
ถ้า ประชากรพระลดลงวัดจะร้างเพิ่มขึ้น
ครับ ใช่ครับ
มาเป็นสัญญาณส่อว่าเนี่ยศาสนาอันตราย
อืม
ซึ่งพระเดชหลวงพ่อบอกว่าต้องสู้
ครับ
เราช้ากว่านี้ไม่ได้เนี่ยแหละ
ครับผม
แต่ที่เราทำได้เห็นไหมว่า ไอ้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองจะเป็นบาทก็ดีจีวร
ครับ
ยังรู้ไหมบาทนี่นะเดี๋ยวนี้ ต้อง import สั่งเข้ามานะ
ครับผม
สั่งมาจากเมืองจีนมาจากอินเดียเพราะว่าประเทศไทยนี่นะบวชทีแสนองค์นี่ไม่มีใครก็ตีให้ได้เป็นลูกๆจีวรก็ต้องตั้งโรงทอใหม่หมดเลย
ครับผม อืม ครับผม
นั่นแหละทุกอย่างนี่แหละเป็นเรื่องโกลาหล
อืม ครับผม
แต่ที่ การเอาคนมาบวชว่ายากแล้วแต่ที่อื่นเขาทำไม่ได้เพราะว่า อุปกรณ์นี่มาใช้จ่าย
ใช่ครับ
เยอะมากเลย
ครับ
ถ้าบวชมาเองนี่นะไม่มีปัจจัยนี่เขาก็ไม่กล้าทำกันเยอะ
ครับผม
แต่เองเราก็จะมีส่วนอันนี้ด้วย
สำคัญมากเลยครับผม
นอกจากบวชพระก็มีเห็นไหมที่เราเวลามีปลายปีในสิ้นปีจะถึงแล้วเดือนหน้านี่แหละก็จะมี
เดือนหน้า
กองทัพวีสตาร์
เด็กดีวิสตาครับ
ใช่
อืม
ที่จะมารวมตัวก็ตามเนี่ยทั้ง ค่าเดินทางค่ากิจกรรมต่างๆนานานับประการเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยที่ส่งเสริมให้เป็นเด็กดีนี่นะ
ครับ
ก็นี่แหละเนี่ยก็ต้องอาศัยกองทุนที่ว่านี่แหละ
ครับผม
เนี่ยถ้าเราไม่มีทุนนี่ก็จะเอาเขามาไม่ได้
ครับผม
นั่นแหละเราก็ต้องมีกองทุนสนับสนุน
ครับผม
นั่นแหละให้เด็กดีมีกำลังใจทำความดี
ใช่ครับ
นั่นแหละ หรืออุโบสถกาแก้วก็จำได้เหมือนกันนะ
ครับครับ
เอาทุกโครงการนั่นแหละการอบรมต่างๆเนี่ยนะ ถ้าพูดง่ายๆว่าเราระดมทุนนี่หนมระดมธรรม
ครับผม
นั่นแหละอย่างที่เล่าให้ฟังตอนในในรายการสัมมนาแล้ววันเนี่ย เห็นไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีหน้าที่ผลิตบุคลากร
ครับ
แต่ต้องมีมหาเศรษฐีคู่บุญ
ครับ
เข้าใจเนี่ย เทงบประมาณทั้งหมดเลย ก็เหมือนกันเพราะนั้นก็จะบอกท่านเจ้าภาพกฐินปีนี้ท่านประธานกองให้ดีใจ
อืม ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปีที่ผ่านมาเรามักจะพุ่งไปอาคารหลัก
ครับ
แต่ปีนี้ต้องปลื้ม
ครับ
เพราะว่าปลื้มเพราะว่ากระจายไปทุกสิ่งจริงๆนะทุกสิ่งที่นั่นแหละมีส่วนเสริมและทำให้อาคารต่อไปในอนาคตก็จะมีความสมบูรณ์ด้วย
อืม ครับผม
อันนี้แหละคือสิ่งที่ถามมาว่ากฐินปีนี้ทุกสิ่งก็ โดยประมาณอย่างนี้แหละ
สาธุโดยประมาณนี้ก็สมบูรณ์นะครับสำหรับข้อมูลที่พระอาจารย์ได้ให้มาณเวลานี้นะครับแต่ก็ยังมีเรื่องราวดีๆอีกนะครับต้องติดตามกันต่อไปในตอนหน้านะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับ ท่านพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโขนะครับ และก็ต้องบอกว่า เมื่อมาถึงณเวลานี้บุญของเราก็รออยู่ข้างหน้าท่านใดที่ตั้งเป้า เข้าเป้าแล้วก็วิ่งต่อไปนะครับให้เกินเป้าไปเยอะๆใครยังไม่เข้าเป้าก็ให้เข้าเป้านะครับนี่คือบุญที่เราจะได้ร่วมกัน วันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน กราบอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุ